สวัสดีครับทุกคนมาพบกับรายการ Living Out Loud by Estopolis อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมกัสพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการ Reference Sathorn-Wongwianyai คอนโดโครงการใหม่ของแบรนด์ เอส ซี Asset นะครับ โดยโครงการนี้เขาจะเป็นคอนโดแบบคอนเซปต์ดีไซน์แบบใหม่ที่เหมาะกับกลุ่มคน Gen Y มาก ๆ โดยตรงโครงการเขาก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระจันทร์นะครับ มันจะมีความโค้งมนใช่ไหมแล้วก็มีความเล่นความ monotone อะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าไป แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ชั้น สอง ของ Sales Gallery นะครับ ต้องบอกก่อนครับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ commercial นะครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะมี Foodland ที่มาเปิดขายสินค้าแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แต่ด้วยตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาพิเศษมาก ๆ ที่เขาจะเอาคาเฟ่ เอา art gallery แล้วก็ lifestyle house มาเปิดรวมกันในที่นี้ที่เดียวนะครับ ในคาเฟ่ที่ชื่อว่าร้าน Joe's Banoffee นั่นเอง ก็ถ้าใครที่มา The Reference Sathorn-Wongwianyai ช่วงนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาใช้บริการที่คาเฟ่นี้นะครับ แล้วเราก็มาถึงกันแล้วครับ ห้องที่ผมจะพาทุกคนมาดูวันนี้เป็นห้องแบบ two bedroom นะครับ จะมีขนาดพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสาม ตารางเมตร ซึ่งทุกห้องของที่นี่เนี่ยเขาจะมี digital door lock มาให้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องกัน และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยทุกห้องของที่นี่เนี่ยเขาก็จะให้ระบบ Home Automation มาด้วยแบบนี้เลยครับ เป็นแผงควบคุมตรงนี้ แล้วก็ยังสามารถควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับ เราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราก็สามารถเปิดปิดแอร์เปิดปิดไฟได้ทำให้แบบเราสะดวกสบายมากๆเวลาการใช้ชีวิต ผมบอกแล้วที่นี่เนี่ยเขาดีไซน์มาเพื่อคน Gen Y จริง ๆ อย่างแรกที่พอทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องเห็นว่ามันเป็นจุดเด่นของห้อง แล้วก็ต้องคิดเหมือนผมแน่ๆ ก็คือความกว้างของ living area แบบนี้เลยนะครับ ทุกคนดูว่าโซฟาเนี่ยมันสำหรับ สี่ ที่นั่งเลยนะ ระยะ floor ถึง ceiling เนี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับ และนอกนั้นไม่พอพื้นที่ช่องแสงเนี่ยเขาก็ให้มาเยอะเนี่ยทุกคนเห็นกระจกบานใหญ่ขนาดนี้ไหมหืมมันทำให้เราเนี่ยรับแสงธรรมชาติได้เยอะเนาะตัวโครงการเนี่ยเขาจะทำมาเป็นแบบ fully furnished นะครับเขาจะให้แบบพวกเฟอร์นิเจอร์ที่แบบดีไซน์ที่เข้ากับบรรยากาศภายในห้องมา แล้วมันยังเป็นแบบ flexible furniture ด้วยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานให้เข้ากับไลฟ์สไตล์เราได้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านหลังกันดีกว่าครับว่าตัว dining area เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างมา ไม่ใช่แค่พื้นที่นั่งเล่นนะครับ ตรงพื้นที่ dining area เนี่ยเขาก็ให้ช่องรับแสงขนาดใหญ่แบบนี้มาด้วยทำให้เนี่ยไม่ว่าคุณจะนั่งเล่นดูทีวีตรงนี้ หรือว่าจะมานั่งเล่นนั่งกินอาหารกินขนมตรงนี้เนี่ยก็ได้รับแสงธรรมชาติแบบรู้สึกอบอุ่นเหมือนกัน และทุกคนผมอยากจะให้ทุกคนดูเนี่ยโซฟามันกว้างมากแล้วใช่ไหมมันใหญ่มากๆแล้ว แต่ว่าตรงพื้นที่ dining area เนี่ยเขายังวางโต๊ะขนาดสี่ที่นั่งได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นความคิดผมนะ ผมจะขยับโต๊ะตัวเนี้ยแบบไปฝั่งนู้นนิดนึง แล้วเพิ่มตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ทำงาน เขายังดีไซน์ให้เชื่อมกับครัวแบบฝรั่งแบบนี้ด้วย นี่เลย pantry รูปตัว U โห นี่ขนาดผมแค่ลองจับดูอ่ะผมยังรู้เลยครับว่าวัสดุท็อปครัวเขาพรีเมียมมากๆ ครัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นครัวสไตล์ฝรั่งนะครับ มันก็จะมีพื้นที่เตรียมอาหารแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นพื้นที่ทำอาหารแบบนี้แยกกัน และสิ่งที่ผมชอบของตรงนี้ก็คือสมมุติเนี่ยผมทำอาหารเสร็จใช่ไหมผมก็สามารถเอามาเสิร์ฟตรงนี้ได้เลยครับ เนี่ยทำให้คนที่อยู่ตรงนู้นน่ะสามารถหยิบไปรับประทานอาหารได้เลย ผมไม่ต้องเดินไปเสิร์ฟด้วยสบายผม แล้วอย่างฝั่งนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัว hood ดูดควันเนาะ แล้วก็เป็นเตาไฟฟ้าแบบ สอง หัวแบบนี้เลยนะครับ โครงการเนี่ยเขา built-in มาให้นะ แล้วก็เลือกใช้ของ Hafele ด้วย รับประกันเรื่องคุณภาพเลยนะครับ พื้นที่เก็บของเนี่ยโหผมว่าเยอะมากๆนะ แล้วที่ห้องนี้เนี่ยเขาจะให้แอร์มาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ ในห้องนอนเนี่ยเป็น สอง ตัวแล้วเนาะ จะเป็นแบบ wall type ทั่วไปเลย แต่ว่าที่พิเศษเนี่ยก็คือที่ห้องนี้ครับ living area เขาจะให้มาเป็นแบบ แอร์ conceal ฝังฝ้าแบบนี้ ซึ่งแอร์แบบนี้เนี่ยข้อดีคือมันเย็นฉ่ำทั่วห้องมากๆ และตรงด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็นทางเดินที่จะเข้าไปสู่พื้นที่ส่วนตัวแล้ว จะเป็นห้องนอน สอง ห้องเนาะ เมื่อกี้เนี่ยพื้นที่ห้องครัวมีช่องเก็บของเยอะใช่ไหม ตรงนี้ก็มีเยอะไม่แพ้กันครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีเป็น สิบ ช่องอ่ะทุกคนตรงนี้ อย่างห้องนอนนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนรองนะครับ เขาก็จะวางเตียงมาให้แบบนี้เลย แต่ความพิเศษของเตียงนี้เนี่ยมันคือ flexible furniture ครับ นี่ผมจะโชว์ให้ดูว่ามัน flexible ยังไง นี่ครับแบบนี้เลย เราสามารถพับเตียงเก็บขึ้นไปข้างบน แล้วก็เอาโต๊ะออกมาใช้งานแบบนี้ได้ เราก็จะมีพื้นที่นั่งเรียนนั่งอ่านหนังสือนั่งเล่นเกมทำได้หมดเลยครับ ห้องนอนใหญ่ Master Bedroom ข้างในเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กัน มาไปดูกัน แต่เดี๋ยวผมขอแวะห้องนี้ก่อนนะครับ โดยห้องนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องน้ำรับรองนะครับ ก็ให้สำหรับคนที่ใช้พื้นที่ living area เนาะหรือว่าห้องนอนรองเนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานตรงนี้ได้ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู master bedroom กันบ้างดีกว่าครับ มาถึงสักทีหนึ่ง ห้องนี้เนี่ยเขาก็จะให้บรรยากาศที่แบบสงบเหมาะกับการพักผ่อนเหมาะกับการผ่อนคลายนะครับ ให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวเนาะด้านหลังเนี่ยเขาก็จะให้ระเบียงมาด้วยเหมือนกันนะครับ นี่จะเป็นระเบียงที่เราสามารถเปิดออกไปรับบรรยากาศ ซึ่งนั่นหมายความว่าโครงการนี้เนี่ยเขาจะให้ระเบียงมาถึง สอง อันสำหรับห้อง Type ทู Bedroom แบบนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะ ส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นของ walk-in closet นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ส่วนด้านหลังของผมเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำนะครับสำหรับห้อง Master Bedroom เรียกได้ว่าภายในห้อง Master Bedroom เนี่ยครบนะครับ แล้วก็มีบรรยากาศที่น่าอยู่น่าพักผ่อนมากๆเลย
ผมขอเพิ่มเติมหน่อยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นภาพวิวจริงจากห้อง two bedroom เลยนะ ซึ่งถ้าเราอยู่บนชั้นสูงๆเนี่ย เราจะสามารถรับวิวได้แบบนี้เลยครับ สวยจริงๆ
คราวนี้เราก็มาดูห้อง Studio Type กันบ้างนะครับ ห้องนี้จะได้ walk-in closet มาเนาะ ภายในเนี่ยก็จะมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีห้องน้ำภายในตัวนะครับ แล้วก็ห้องนี้ก็จะมี flexible furniture เหมือนกัน ก็จะมีตรงตู้นะครับที่เราสามารถดึงออกมาใช้งาน แล้วก็สามารถเก็บเข้าไปเมื่อเวลาไม่ต้องใช้งานนะครับ พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบนี้ก็ให้มาครบนะครับ ก็เป็น fully furnished เหมือนกัน แล้วก็ให้แอร์มา หนึ่งตัว แล้วก็ยังมีพวกช่องเก็บของที่ซ่อนเอาไว้ตามจุดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงใต้เตียงตรงฝั่งขวาของผม อ๋อผมลืมนี่ห้องนี้ก็มีระเบียงมาให้เหมือนกันนะครับ ครบทุกอย่างจริงๆ studio type นะเนี่ย มาที่ห้อง one bedroom type กันบ้างนะครับ ห้องนี้เนี่ยจะมีสิ่งที่พิเศษกว่าห้องอื่นเลยก็คือตรงนี้ครับ partition บานเลื่อนกั้นระหว่างห้องครัวกับห้อง living area นะครับ โดยห้องนี้เนี่ยมันจะสามารถที่ปิดกั้นพื้นที่ตรงนี้เพื่อไม่ให้กลิ่นมารบกวนตรงพื้นที่พักผ่อนแบบนี้ได้นะครับสำหรับห้องนอนแบบ one bedroom type เนี่ยเขาจะมีการแบ่งแยกออกจากห้อง living area แบบชัดเจนนะครับ มันทำให้เราเนี่ยมีความผ่อนคลายมากขึ้นทำให้เราเนี่ยสามารถมีความ private มากขึ้นได้ ครบจบหมดในที่เดียวเลยครับผม เอาล่ะครับทุกคน หลังจากที่ผมพาทุกคนไปดูห้องทั้ง สาม แบบของตัวโครงการแล้วเนี่ย คราวนี้เรามาคุยกันเรื่องทำเลกันบ้างดีกว่า โดยตัวโครงการ Reference Sathorn-Wongwianyai เนี่ยจะตั้งอยู่ใกล้กับ BTS วงเวียนใหญ่เพียง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรเท่านั้นเอง แถมใกล้ๆนี้เนี่ยยังมีห้างไอคอนสยาม แล้วก็ยังใกล้กับย่าน ซี บี ดี อย่างสาทรสีลมอีกด้วย โรงเรียนแถวนั้นเนี่ยก็มีแต่โรงเรียนชั้นนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนกุหลาบวิทยาลัย โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ โรงเรียนอัสสัมชัญบางรัก โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน แล้วก็มีโรงเรียนนานาชาติชูบุรีอีกด้วย นอกจากนี้เนี่ยตัวโครงการเขายังมีบริการ Move Me ซึ่งเป็นบริการรับส่งด้วยรถพลังงานไฟฟ้าให้ใช้ฟรี สอง ปีแรกอีกด้วยนะ ยังไงถ้าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถมาเยี่ยมชมที่ sales gallery ของตัวโครงการได้นะครับ ครั้งหน้าเนี่ยผมจะพาทุกคนไป Living Out Loud ที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันด้วย วันนี้ผมคงต้องลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ